สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่ หัวหิน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอขึ้นรถไฟกันอยู่ เราไปขบวนที่ 43 นะคะ รอบ 7:30 ตอนนี้ก็ 6:41 แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะไปทริปหัวหิน 2 วัน 1 คืนกัน เป็นแบบว่ารวบรัดนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปดูกันเลย เย้เย้เย้ นี้เรามาถึงหัวหินแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะต่อรถ Grab ไปที่โรงแรมเพื่อเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมก่อน แล้วเราก็จะ ออกไปคาเฟ่กัน เย้ทุกคน โอเค เจอกัน เย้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  <laughs> Vlog กู vlog ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันที่ร้านอาหาร เมื่อกี้เราลืมถ่ายน้ำที่เรากินให้ดูนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ นี่นะคะทุกคน
ติดทะเลอีก
คาเฟ่ติดทะเลตอนนี้เรากำลังจะไปร้านอาหารกัน
อืม
เย้ เจอกันที่ร้านอะไรนะ น้องเจเจ ซอยหัวหิน 45 โอเคค่ะทุกคน
น้องเจี๊ยบ
เราไปเจอกันเลย เย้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 
เออ
อุ๊ย หวานดีอ่ะ ดูอาหาร
กุ้งอร่อยมากกุ้งชาววัง
ใช่
อร่อยที่สุดในชีวิตแล้วเท่าที่คิดได้ตอนนี้
ใช่ไหม เพิ่งเคยกินกุ้งที่เป็นแบบเนี้ย อร่อยมากอ่ะ
จริงเขาบอกว่าเหมือนชูชีไม่เห็นเหมือนเลยแต่ว่าอร่อยสุด
อร่อยมากทุกคน ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับไปที่โรงแรมนะคะ
ๆมีใครกดแก๊ปยัง
กดแล้วกดแล้ว
อ๋อโอเค
กด Grab แล้ว
คุณนึกว่ามึงมัวแต่ถ่าย
วีโมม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 ี ไปไปไป นี่นะคะทุกคน8068ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ชั้น8เย้เย้เย้ เย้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 ห้องท้ายสุดเลย อย่างเงี้ย เปิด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 
เหมือนห้องซาวน่า
ตื่นเต้นมากทุกคนเย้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 
อันนั้นอะไรอ่ะชิงช้าไม่ใช่
เย้ ฟิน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 
เอ้าอีเดียวไม่ได้เห็นรูปที่มันส่งให้ดูเหรอว่านอนด้วยกัน
เออ นี่นะคะมีห้องน้ำ2ห้องอุ้ยห้องเดียว นี่ ก็เปิดมาก ทุกคนฟินมากในราคา720 บาท อุ้ย ฟินมาก นี่นะคะทุกคน
ไม่ร้อนนะ
เห็นมีสระว่ายน้ำด้านล่างด้วย
กรุงเทพไม่มีลม
ตอนนี้อ้วนจิวกำลังลอนผมอยู่
ช่อสุดท้ายแล้วนะ อีกนิด
แล้วก็ นี่นะคะทุกคนสภาพ เย่ รอเวลา5 โมงแล้วก็จะไปกินข้าวเย็นกัน ไปกัน ข้าวกันที่ พุทธรักษา ที่มันจะเป็นร้านแบบว่ามี กระจก แล้วก็ something ทุกคนวันนี้อากาศ ดีมาก ทุกคนดูจี อ้าวย้อนแสง โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะทุกคน คือจริงๆที่นี่เขามีโรงแรมด้วย แต่ว่าเราไม่ได้พักที่นี่นะคะ แล้วก็มาทานข้าวไปดูกัน ทุกคน
ไม่มี
นี่ไง ตอนแรกเราว่าเราจะมาถ่ายรูปนะคะ แต่ว่า มัน แสงค่อนข้างที่จะมืดอยู่นะคะ แล้วก็เลยว่าจะยังไม่ถ่ายรูปตอนนี้ เราก็จะขึ้นไป ถ่ายบนลานก่อน
ไม่เป็นไร
อันที่กูเคยส่งให้ดูใช่ไหม
มึงส่ง10 อันอีบุ๋มถ่ายแบบนี้ถ่ายแบบนี้อะไร
เราสั่งนะคะ อันนี้คืออะไรนะ แกงเผ็ด
เป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง อันนี้
โอ้นิ่ม
ปูนิ่ม
ปูนิ่มผัด
อุ้ยได้เยอะมาก
แล้วก็นี้เป็นออเดิร์ฟ ขนมปัง
อ๋อเขาไม่ได้สั่งใช่ไหม
แล้วก็ยำส้มโอนะคะ แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งคือปิกาปาปาเย้
ผมว่าเหลือขี้อ่ะ กินอะไรไม่อยากกินอะไรเผ็ดๆไม่รู้ เพราะมึงอ่ะ มึงพูดคำว่าส้มตำตอนเที่ยงเลย
โคตรนี่ ถ้ามาทะเลมันชอบมีส้มตำแบบตามเต็นท์ขายขนมยำ แบบเวลาไปทะเลมันชอบมีร้านแบบที่มันเป็นเต็นท์แบบข้างทาง มันชอบขายส้มตำ
เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะรอให้ ฟ้ามันมืดกว่านี้แล้วก็จะถ่ายรูปกับทะเลนะคะ ก็ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าโอเค สนุกสนุกเย่เย่เย่ทุกคนก็ไปดูกัน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวเราก็จะ นอนแล้วนะคะทุกคนแล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะกลับ ไปที่กรุงเทพทุกคนแล้วก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะปิด vlog วันพรุ่งนี้นะคะ คือโรงแรมดีมากทุกคนแบบมันจะเป็นเตียง4อันเนี้ยแล้วคือเราแบบดูรีวิวมาแล้วใน TikTok ดีมาก แบบว่าพื้นที่ใช้สอยเลิศในราคาเท่านี้นะคะ กูดโรงแรมชื่อ seamira ใช่ทุกคนดีมาก แนะนำ นั่งกันนิกายา ขนง อะไรอ่ะ อุ้ยน่ากินนะ
จริง
ไอชิวเปิดดีนี่จะถ่ายนี่ค่ะ
ข้าวต้มอันนี้ข้าวต้ม
ว้าวน่ากินมากแล้วก็มีน้ำตรงนี้
ไม่ใส่อะไรนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ทุกคน ต้มแซ่บน่ากินมากทุกคน เย้ เย้
ฟิวครับ อืมคนละอันวะ
กูว่าน่าอยู่ด้านล่างแบบ ต้องเดินไป
ก็มีมันคือตรงนั้นแต่ว่าเขาน่าจะมาอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราวาร์ปมาที่อะไรนะ อะไรวิลเลจ ฮะ
อะไรวะ
มันก็เลย
Market Village นะคะอุ้ยมีชาตามือด้วย
อยู่ที่ Market Village นะคะ คือเมื่อกี้เราไปคาเฟ่มา ก็แบบไปจิบน้ำสักอย่าง ตอนนี้เรามาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะรอเวลาไปขึ้นรถไฟรอบบ่าย 2:30นะคะ ก็คือมาหัวหินวันนี้มันเป็นทริป2 วัน 1 คืน ก็มาเที่ยวแบบ feel feel ฆ่าเวลาทุกคน เพราะว่าจะมาเที่ยวแค่กรุงเทพก็แบบ น้อยไปอะไรอย่างนี้ ก็เลย จะมาที่นี่นะคะ เย่เย่เย่โอเค ไปดูกัน
คือตอนนี้นะคะเราจะไปที่โลตัส เพื่อที่จะไปซื้อน้ำเปล่าแล้วก็ขนมนิดหน่อยเอากินตุนบนรถไฟนะคะ คือ ขบวนเนี่ยเราเป็นแอร์330 บาท มันจะมีแค่แบบ เที่ยววันละ1รอบเท่านั้นแบบไปกลับอะไรอย่างงี้วันละเที่ยวก็คือต้องได้แค่รอบนี้นะคะทุกคน ก็คือดีนะแบบว่าถึงเร็วมากใช่ไหมเจ๊อุ้ยมีบูธด้วย
รถไฟสายใต้
รถไฟสายใต้นะคะ สุดสายมันอยู่ที่สุราษฎร์ธานี แต่ว่าเรามาลงที่หัวหิน
แบบ
ก็คือดีนะทุกคนแบบ
เฮ้ยมีบู
แค่แป๊บเดียวก็คือถึงแล้วอะแล้วก็ในราคา 330 บาท ก็มันไม่มีรถติดมันก็ดี
เรียนน่ะ
ทุกคนเราหานม เอ้ยกูจะบอกว่าเราหานมไม่เจอ
หานมขวดนะฮะน้ำนมตั้งเป้า
เราหาน้ำเปล่าไม่เจอนะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาน้ำเปล่า ที่มันอยู่ในตู้โชว์อะไรอย่างนี้ ไม่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้แล้วก็มานั่งรอนะคะทุกคน ตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วย ตรงนี้ ก็คือรอเวลาบ่าย 2:30เย้ เราก็จะใกล้จบทริปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปิด vlog บนรถไฟนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นแล้ว ขึ้น กลับ แล้วคือเราปริ้นตั๋วมาได้ทุกคน คือมันก็จะง่ายมากเวลาแบบเขามาเช็คบนรถอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำนะคะ ถ้าแบบไม่เสียเวลามากก็ปริ้นดีกว่า เพราะว่าเขาจะมาดูว่าแบบ เช็คว่าเรา อะไรแบบเนี้ย คนแดดแรงมาก รอบนี้ที่เราไปนี่คือ delay ไป 23 นาทีนะคะ เขาก็จะมีแจ้งก่อนแล้วก็รอดูอัปเดตในแอปได้ เย่เย่เย่
We cannot change.
เฮ้ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ เราจะมาปิด vlog 2 วัน 1 คืนที่หัวหิน เย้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 อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะทริปหน้าไปที่ไหน เย้ บ๊ายบาย
It's Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend. Butter Bear, Butter Bear, I'm here to cheer you up. Butter Bear, Butter Bear, your butter.